ตัวท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมกับคณะเนี่ยนะคะต้องเดินทางลงพื้นที่ไปให้กำลังใจพี่น้องที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ที่นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีค่ะท่านนายกไปคู่สมรสไปคุณอนุทินชาญวีรกุลก็ไปแล้วก็คนอื่นๆด้วยใช่
อ๋อเขาไปเขาไปก่อนแล้วเขาไปก่อนแล้วเขารัฐมนตรีรัฐมนตรีมหาดไทยเขาก็ไปก็ก็ก็อย่างที่เราเห็นภาพนั่นแหละนะก็เอาเป็นว่า
ค่ะ
เออ คือถ้าไม่ไปก็โดนด่า เออบางคนก็บอก แต่แต่ถ้าเกิดว่าพวกที่เขาวิจารณ์การเมืองเขาก็วิจารณ์ได้ทุกเหลี่ยมแหละนะ
ค่ะ
วิจารณ์ว่าไปไม่ไปก็อันนึง
วิจารณ์ได้ทุกเหลี่ยม
ทำไมต้องพาสามีไปด้วยก็อันนึงอะไรเงี้ย
อ่า
นะหลังๆนี่แกโชว์สเปานะ
ค่ะ
นะโชว์โชว์คู่สมรสอะนะ
ก็เคียงข้างกันไปให้อุ่นใจเคียงข้างกันไม่ได้หรอ
ก็ไม่ไม่ก็ไม่เขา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 ว่าเห็นว่าคุณอะไรที่ว่าคุณปิฎกอะไรเนี่ยเขาเป็นคน
คุณปิฎกสุขสวัสดิ์คู่สมรสของท่านนายกรัฐมนตรี
นครศรีธรรมราช เออเขา เออเป็นคนเป็นคนเป็นคนนครศรีธรรมราชอันนี้อะไรก็อันนี้ก็เดี๋ยวก็ไปกันนั่นแหละอันนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกนะเอาเป็นว่าเรารับรู้รับทราบนะว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้
ค่ะ
แต่ก็ต้องบอกว่าเออนอกจากเรื่องนี้แล้วมันก็มีเรื่องหลายๆเรื่องที่เราควรให้ความสนใจ
ค่ะ
นะแม้มันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตเราโดยตรงนะ แต่มันก็เป็นความสนใจในเรื่องการเมือง